โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอ อ่าปิดจ็อบรอบดึกนะครับ ประจำวันนี้นะ วันนี้มีโอกาสได้ต้อนรับนี่นะครับ เจ้า Versys พันตัวใหม่ล่าสุด นะ ก็เรียกว่า ออกจากศูนย์มานะครับ ไม่หนึ่งกิโลนะขี่มาอีกสิบกิโล ก็มาจัดชุดเต็ดชุดแต่งนะ ชุดแต่งเรียกเอาเป็นชุดให้ชื่อชุดนี้ว่าเป็นชุดรับขวัญกันแล้วกันนะ ชุดรับขวัญหนึ่งอ่าฮะชุดรับขวัญหนึ่งมีอะไรบ้างที่ควรจะเป็นและเป็นสิ่งที่ X อ่าแหมแหมช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้มันติด เอ็กซ์ เอ ดี วี นะ Versys พันเอา Versys พันออกมาแล้วต้องติดอะไรบ้างเอาอย่างแรกเลยนะครับผมนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ Crash Bar Crash Bar ตัวนี้นะครับเป็นงานของ SRC นะจะกินพื้นที่ตั้งแต่ชุดสีครอบอ่าตัวไฟอ่าไฟเลี้ยวขึ้นไปข้างบนเลยนะเพื่อนนะนี่ฮะนะครับอ่ะจุดสำคัญแล้วก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะที่ SRC เขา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 แจ้งมาเลยก็คือว่าในส่วนของตัว Crash Bar ตัวนี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุ หรือบังเอิญบังเอิญนะครับ เราล้มแปะลงไปนิดนึงนะครับ ตัวเนี้ยนะครับตำแหน่งเนี้ยจะเป็นตำแหน่งที่มันล้มก่อนแล้วมันโดนก่อน เพราะนั้นก็เรียกว่าในระดับหนึ่งนะไฟเลี้ยวเนี่ยปลอดภัยนั่นเองนะครับโยงจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมตามสไตล์ SRC เขานี่ครับนะครับจุดแข็งจุดจุดจุดยึดแข็งแรงนะครับ แล้วก็ข้างล่างบริเวณนี้นะครับ จากซ้ายไปขวาเหมือนกัน แล้วก็มี cover มาถึงข้างล่างเลยเพื่อนนะฮะ cover มาถึงตัวเครื่องด้านล่างเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมอ่าอีกจุดหนึ่งถือเป็นของจำเป็นและต้องมีเลยก็คือว่าสำหรับรถบิ๊กไบค์ใหม่ๆ ออกจากศูนย์ต้องติดนะครับสำหรับรถที่มีหม้อน้ำก็คือการ์ดหม้อน้ำอ่าการ์ดหม้อน้ำตัวนี้ก็เป็นของ SRC เช่นกันนี่ครับ อ่าสีเงินนะครับ โอเค จุดสำคัญวันนี้ก็คือในส่วนของตัวปี๊บอลูมิเนียมนะครับ โจทย์ง่ายมากต้องการปี๊บอลูมิเนียมขนาดใหญ่จุนะครับ ให้มันเหมาะกับตัวรถ ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบ ต้องจัดครับ Panther Moto นะครับ เป็น Panther ตัว หกสิบห้า ลิตร นี่ครับครับ ความจุ หกสิบห้า ลิตรใส่หมวกกันน็อกสองใบได้เต็มๆเลยนะครับ เมื่อกี้เราทดลองกันไปแล้วก็คือหมวกแก๊ปหมวกที่มีอ่าเรียกว่ามีแก๊ปนะ สามารถใส่ได้นะครับผมแล้วก็หมวกยกคาอีกใบหนึ่งสามารถใส่ได้เลยสองใบนะครับ แล้วก็ อ่า อีกจุดหนึ่งที่เป็นนะครับไฮไลท์ อ่าเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวดูเราดู inner กันก่อนตัว inner เนี่ยนะครับก็จะเป็น inner ที่สามารถที่จะใส่ของกระจุกกระจิกได้ แบบนี้เลยนี่ครับ อ่าสายรัดกันกระแทกให้มาด้วยนะครับ แล้วก็ inner ที่ตัวปี๊บนะครับผม โอเค เวลาที่เราถอดออกจากตัวรถ จำเป็นมากๆสำหรับ Versys พันที่จะต้องมี rack ท้าย ที่เป็นเพจเหล็กนะเพื่อนนะ เนื่องจากว่าตัวเพจเหล็กที่ทางศูนย์เขาให้มาเนี่ยไอ้เพจที่ศูนย์ให้มาเนี่ยมันเป็นมันวัสดุเป็นพลาสติกนะเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องถอดตัวพลาสติกนั้นออกนะครับ แล้วใส่เพจเหล็กของเขาอ่าเพจเหล็กใหม่เข้าไป แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเราพยายามเสริมบูชนะครับ ให้ตัวปี๊บเนี่ยไม่ก้มมากเกินไปที่จะไปเบียดคนซ้อน นั่นเองทำให้เวลาติดตั้งแล้วเนี่ยมันเกือบจะขนานกับถนนเลยอ่ะโอเค เวลาถอดออกมาหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราถอดให้ดูกันนะครับผม ต้องขอตัวช่วยเจ้าของรถล่ะ <laughs> อ่ะช่วยพี่ทำมาหากินหน่อยปั๊บนะครับปลดสลัก ปลดสลัก เก็บสลักนะครับ แล้วก็อุ้มนะครับ ปึ๊บถอยหลังแบบนี้นะนี่ยกขึ้นมาปึ๊บ จุดที่เราบอกไว้ก็คือว่าในส่วนของตัว นี่ฮะ ตัวเพลทเหล็กตัวนี้ฮะที่เราใส่ไปแทนเพลทพลาสติกเดิมของศูนย์ แล้วก็วางด้วยถาดของ Panther นะครับผมยึดแล้วแข็งแรง รับน้ำหนักได้ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ กิโลใส่ไปเลยนะครับ อันนี้เรากล้าการันตี อ่ะเวลาใส่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับ สลัก เล็ง ปั๊บ ครับ เล็งสลักให้มันตรงกับถาดที่ถาดจะมีเรียกว่าเป็นเดือยตัวผู้อยู่นะครับ แล้วก็ตบไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็ย้ำ <laughs> ย้ำทุกคลิปแหละนะครับ เวลาตบไปข้างหน้าให้ดูล้อหน้าด้วยนะว่ามันจะไหลไปข้างหน้าเปล่าไม่ใช่ว่าตบไปข้างหน้าแล้วรถไหลไปอีกนะ อ่าโอเค ล็อก ปึ๊บนะครับ ตัวล็อกถาดพยายามล็อกตลอดเวลานะเพื่อนนะปึ๊บนี่ฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับผมสนนราคาชุดนี้ทั้งชุดนะครับ ตัวปี๊บเบาะพิง ที่เท้าแขนที่พักแขนนะครับ เพจเหล็กนะครับหนา แคลชบาร์นะครับ แล้วรวมไปถึงการ์ดหม้อน้ำสนนราคาแต่ละชิ้น เดี๋ยวจะใส่ไปให้ใต้โพสต์เหมือนเดิม วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าดึกกันเลยทีเดียวนะ ขอบคุณลูกค้าเจ้าของรถคันใหม่ๆ คันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชม เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับ โชคดีโชคดี thank you ครับ